บ พี่บุญมีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ว่าเห็นยักเบ็ดยักหยังนี่แหละ เลยมาเล่นนำ มาถามข่าว ถามข่าว คือว่าไปเฮ็ดงานร่ำรวยอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้น ขึ้นมาแต่เหิง ขึ้นมาบ้าน
เดี๋ยวนี้โรงงานเขาปิดก็เลยกลับมาซะเด้ กลับมาแต่โดนเติบมาละ
อ๋อ ครับ ก็อยู่พุ้นก็จังว่าได้ยินข่าวว่าอยู่พุ้นก็พออยู่พอกินก็ยังส่งนั่นอยู่ซั่นดอก เห็นมาอยู่บ้านเลยสิมาถ่างานอยู่บ้านเขาก่อน จังซี่ติ
แม่นแม่น
โอ้ โรงงานปิดหลายครับ เศรษฐกิจ เป็นนำเศรษฐกิจ เศรษฐกิจบ่ดี
อยากกินป่นปูป่นปลาซั่นนะ ก็เลย
อยู่พุ้นกินแต่ผัดแต่ทอดแต่ตอนสมัยไปเฮ็ด
แม่น แต่หมูแต่อาหารทะลอกทะเลอะไรก็เบียร์แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกก็ผู้ไปหาปูหาปลา สังเกตน้องสังเกตเบิ่งก็ผู้หมานก็หมานอีหลีเด้พี่ ได้มื้อหนึงมันไม่ได้หน่อยเด้
ปลา วานนี่ไปพ้อหม่องหนึ่งก็ส่งหลายแต่ปลาซั่นนี่ก็เลย โอ้ย
อ๋อ
คิดพ้อเบ็ดเก่าๆอยู่นะ เคยมีอยู่นะคันเบ็ด ก็เลยมาซอกหา ก็เลยเห็นของเก่า แต่ว่าเบ็ดมันเข้าสนิมหมดแล้วนี่ เห็นบ่นี่
ตัวเจ้ายักไว้แต่หลายปีแล้ว แต่ว่าคันมันยังนี่ยังดีๆอยู่ติ
ดีอยู่ ยังไปล้างออกจักหน่อย
โอ้ ครับ
ล้างสนิมมันออก มันก็แข็งอยู่เด้
คันเบ็ดนี่ซื้อเขามาคือเจ้าของเฮ็ดเองพี่
ว้าย เราไว้แต่โดนแล้ว
เราเองฝีมือเจ้าของเฮ็ดเองเลยตินี่
เราไว้แต่โดนแล้ว โอ้ เฮ็ดเองอะเนาะ สิไปจ้างเฮ็ดหยังซ้ำนี่นึง
โอ้ ครับ จากไม้ไผ่ ไม้ไผ่กับไม้ไผ่เจ้าของนี่ติ
<laughs> ไม้ไผ่หลังบ้านนั่นน่ะ
โอ้ ครับ โอ้ แต่ว่าสำเฮาเฮ็ดไว้ สำเฮารักษาดี เฮาเหลาเทื่อนึงนี่มันได้หลายปีเด้นะพี่เนาะ
ก็สิได้อยู่ดอกจัก 2 ปีนี่แหละ
บ่แม่นว่าปลาใหญ่ดึงมันสิหักบ่ได้เด้ มัน
เฮาเก็บไว้ดีๆ โอ้ย มันใส่ปลาค่อซื่อมัน
คือปลาซุมื้อก็บ่ค่อยมีตัวใหญ่ดอกเนาะ
ปลาตัวใหญ่เฮาก็เอาเบ็ดฝรั่งพู้นแหล้ว
ครับ เสียหรืออันเอาอันเก่าออก สิยักใหม่
เดี๋ยวเอาซ้ำนี่ก่อน อันนี้มันยาว
นี่อุปกรณ์ที่ดีที่เอาอุปกรณ์ใหม่หมดเล่นบ่นี่
แม่นแม่น
โอ้
มันมีเบ็ดสองรุ่นนะ อันนี้รุ่นแต่เก่ามันยาวๆนี่ มันเป็นสีได้ คันซุมคันยาวนี่ เขาสิไปใส่น้ำหนอง
โอ้ น้ำหนอง น้ำหนอง
แม่น น้ำหนองมันต้องใส่คันยาว เพราะว่าบางเทื่อมันลม อ๋อ เหยียบลงมันลม
ครับ ตอนนี้เขาไปใส่นำคันแท
ใส่นำคันแทต้องเอาสั้นๆ
ครับ
เดไว้ข้างคันแท มันมีสูตรด้วยใส่เบ็ดก็ได้
มีสูตร ต้องใส่สูตรไปดิ ใส่เสียสูตร
ไป 200 300 ดวง
ต้องใส่เสียสูตรไปดิ สูตรแบบไหนเอามาให้ฟังเลย
สูตรหมาน
โอ้ สูตรหมาน
ผู้เพิ่นเซียนเพิ่นบ่เอาหลายดอก เพิ่นสิเอาเทื่อละ 30 40 ดวงนี่
40 หลังนี่ก็หมานแล้วแม่นบ่
แม่น ไปใส่นำหม่องเพิ่นว่ามันมีทางปลาอยู่ มันเป็นปล่องปลาว่าซั่นแต่เขาบ่จักนี่ไปใส่ระยะ
โอ้ เออ มีแต่นับเก้า ถ้าข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยมีแต่นับเก้า
ย่านแต่เบ็ดเสียนบ่ใส่ไปมื้อนึงมื้อนึง
นับเก้า
อันใดมีเทามีหยังก็ใส่ไป
ใส่เทื่อละ 100 หลัง ยามมื้อเช้าพยายามได้เทื่อละสองสามตัว
บาดนี้มันบ่แม่น เซียนเพิ่นบอกเนาะ ก็ถามเพิ่นดอก บัดยามมื้อเช้ามาเปิดเบิ่งกระสังมันบ่
ครับ
ของเขาเจ้าเต็มกระสังบ่
บอก
ของเจ้าของพอได้แกงได้ป่นนี่แหละ
โอ้
แต่ว่าเห็นเขาเจ้ากำเบ็ดไปหน่อยเด้ เขาเจ้าไปใส่นำ เขาเจ้าว่ามีหม่องปล่องปลาเที่ยวอยู่ซั่น น้ำแก่นแท้
สังเกตจั่งใด
เออ นำหม่องใดเป่งน้ำมันสิเป็นทางดอก ทางปลาขึ้นปลาลงปลาบืนนั่นนะ น้ำแก่นแท้ไหม
นี่เฮาสังเกต
แม่น แม่น มันสิเป็นปล่องอลอดคือทางหนูนี่
โอ้
ใส่ไปนี่แม่นอีหลี แม่นคือเพิ่นว่าอีหลี เพราะว่าได้ใส่หลายหลังดอก ไฮ่หนึ่งจักสองสามหลัง
คืออย่างผมนี่เอา ผมไปสังเกตผมก็สิรู้ติ ผมบ่นั่น เฮาต้องไปศึกษา
ต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไป
เดี๋ยวข้อยต้องไปย่างนำก้นเจ้าก่อนอันดับแรก
แม่น แม่น มื้ออื่นสิพาไป แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดอาวุธไปก่อนนี่
ห้วย ฮอดยามมื้อแลงเฮาก็ไปได้เด้อเนี่ย เฮาเฮ็ด
ยักเบ็ดก่อน แม่น เดี๋ยวเฮายักแล้วเฮาก็ไปใส่เลยก็ได้
เออ สันยักแล้ว สันมีโอกาสเฮาก็ไปใส่เบ็ด แม่น ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำก็ดีเด้อเนาะครับเนาะ
เฮาก็มื้ออื่นสิมีเด็กน้อยไปอบรมเข้าค่ายอยู่ เฮาก็ไปเสริมเพิ่นสินะ
โอ้ มื้ออื่นมี แม่น พี่อัน ห้วย เฮ็ดงานบริษัทแล้วมีความสามารถเป็นฮอดวิทยากรอบรมเด็กน้อยพุ่นติ
แม่น บ่ ช่วงเฮาสิเป็นวิทยากรเฉพาะช่วงบ่มีงานทำ กลับมาบ้านเฮ็ดจั่งใด สิเลี้ยงชีวิตจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
ต้องหาอาชีพเสริม
ต้องหาอาชีพเสริมหรือว่าหาอยู่หากินเป็นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ มีเบ็ด มีแหหยังเฮาก็ลงท่งไปก่อน โรงงานเพิ่นเอิ้นเฮาก็ขึ้นไปเฮ็ดจั่งซี้นะ ครับ ครับ ตอนนี้ก็หน้าฝนก็หากินปูกินปลาก่อน บัดนี้
คืออย่างหลังบ้านเฮาเนี่ยปลาบ่อนบึ้มๆๆอยู่นี่หลายคักอยู่ได้ปลาก็ได้
บัดนี้พายักเบ็ดไปก่อน
โอ้ มื้ออื่นนี่สิได้ไปเป็นวิทยากร ก็เลยสิไปสอนวิธียักเบ็ดหยังให้ซุม แม่น เยาวชนเขาเบิ่งนำ
สอนว่าเครื่องมือนี่เฮาสิเอาหยังแหน่ นี่วิธีเหลา วิธียักเบ็ดนะ แล้วก็วิธีใส่
เพราะว่าซุมื้อนี่คนมันรุ่นใหม่มีแต่ซื้อเนาะ
เด็กน้อยมันบ่ฮู้จักใส่เบ็ดก็มีเด้ มีแต่ซื้อ เลาะบ้านซื่อๆ แม่นบ่ล่ะ
แต่ซื้อเอา ซื้ออย่างเดียว ซื้อมันง่าย ซื้อคันเบ็ดเขาก็มีขายสำเร็จรูปอยู่นำ อันนั้นเขาก็มีขายไว้ แต่ว่ามันก็บ่มีคุณค่าทางจิตใจคือจั่งเฮาเหลาเอาจั่งซี้เด้เนาะ
อันนี้สอนพื้นฐานให้เขาก็ได้
ส่วนมากไม้นี่เฮาสิมาเฮ็ดคันเบ็ดนี่เฮาเอาไม้ไผ่หยังพี่
โอ้ย ไม้ไผ่บ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้ ไม้ไผ่บ้านนี่
ซุมบ่ทันแก่คักเด้อ ซุมพอแก่พอดีๆ นี่
กำลังห่ามๆ กำลัง
แม่น หึมๆ นี่กำลังเหนียวๆ นี่เพิ่นว่าอ่อนก็บ่อ่อน แก่ก็บ่แก่
บาดนี้เฮาเหลามาแล้ว เฮาเฮ็ดไดมันจั่งสิทนเอา
เฮาก็ลนไฟแหละครับ ลนไฟดีๆ ให้มันมอดจั่งมากินต่อ เพิ่นว่า กินควันไฟมันก็สิเหลืองห้อยๆ
หนึ่งคือไม้ไผ่ที่เฮาจะมาเฮ็ดคันเบ็ด เฮาต้องเอารุ่นกำลังสิแก่
แม่น
กำลังสิเหลือง กำลังสินั่น ลำเขียวๆ ก็บ่ดี
บ่ คันอ่อนหลายก็บ่ดี กลางๆ นะ มันจั่งเหนียว
แต่มันผลไม้
ถ้าแม่นมันแก่หลาย มันกรอบ เพิ่นว่า หักไว
ครับ เหลาแล้ว
น้ำปลาดึงไปจั่งซี้มันสิหัก
เหลาแล้วเฮาก็ต้องเอามาลนไฟก่อน
แม่นครับ โอ้ เหลาได้ที่แล้วก็ลนไฟดีๆ แล้วก็มา
ลนไฟ ลนไฟนี่ การลนไฟนี่ เฮาต้องเฮ็ดไฟฮ้อนๆ คือจั่งใดพี่ ไปที่ลนไฟ
บ่ บ่ครับ ไฟพอมันลุกขึ้นเป็นควันแล้วก็ เฮาต้องการควันมันบ่ กับความร้อนบ่
โอ้ ลมควัน ลมควัน
ครับ ลมควันคือจั่งปลาย่างนี่แหละ แบบเดียวกัน
ครับ
คันไฟเป็นถ่านเลยก็บ่ได้เด้นี่ มันสิไหม้
มันสิฮ้อนโพด
เออ เฮาก็ต้องเอาควันมันล่ะ ควันเอาที่ไม้ไผ่ที่เฮาเหลาออก
เดี๋ยวนี้หุ้ย
เหลาออกแล้วเฮาก็ติดไฟมันก็ลุก ลุก มันเป็นควันส่วนมาก เฮาก็ลน ลน ลน งาม ลนใหม่ๆ นี่สิ สีสันสิงาม อันนี้มันเก่าแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวบัดนี้สิยักเบ็ดใส่ได้บัดนะ
ความยาวหนึ่งป่อง มาสังเกตดูนะ หนึ่งป่อง สองป่อง ประมาณสามป่องกว่า แม่นบ่ คือสองป่องกว่า
มันมีหมานอยู่ตัวครับ
หนึ่ง
ความยาวมันมีหมานอยู่
มีสูตรอีก
มีสูตร เพิ่นสิไล่โศก แต่ว่าผมจำบ่ได้ดอก เพิ่นสิกำไปกำไปเนาะ
เออ
ตกหม่องมันหมานเพิ่นสิเอาเลยเด้
โอ้ บัดไวอีกแล้วบัด
เอ้า เพิ่นไล่โศกมันสมัยเก่าผู้เฒ่าเก่า
สังเกตเบิ่งนี่ หนึ่งป่อง สองป่อง สองป่องครึ่งเด้นี่
แม่น บางเทื่อแล้วแต่ไม้เนาะ ไม้ป่องสั้นป่องยาว
เออ
เออ บ่เกี่ยว
อันนี้ป่องหนึ่งก็สิประมาณ
เอากะเอาพอดีแล้ว
ป่องหนึ่งก็สิประมาณไม้ท่อนหนึ่งหมดเด้นี่เนาะ ป่องนี่เนาะ
กะว่ามันเสียบได้พอดี เออ อันนี้กะเอา
ครับ
บางคนก็มักยาวๆ บางคนก็มักสั้นๆ เด้เบ็ด
ตอนสมัยข้อยเป็นเด็กน้อยนี่ข้อยเคยเหลานี่ ข้อยเหลาสั้นๆ เด้
บางคนก็เฮ็ดงอๆ เด้ เอาข้องใส่แขนศอก มันบ่
ครับ ยาวๆ งอ คือจั่งเจ้าว่าล่ะ ไปเล่น ไปทำงานแถวเขื่อนอุบลรัตน์แถวหยังมันมีเขื่อนมีหยังเนาะ
แม่น
เบ็ดทางพุ้นมีแต่คันบักยาวบักใหญ่เลย เพิ่นใส่นำน้ำแกงน้ำหยังเนาะ
แต่ละเจ้าก็บ่คือกันดอก
ครับ
อันนี้สูตรไผสูตรมันเนาะ
สูตรมัน สูตรมัน อย่างแรกก็ต้องยักเบ็ดก่อน
อันนี้วิธียักก็สิได้สอนเด็กอยู่เด้นี่
เอาคือเบ็ดดวงใหญ่
เขาเกี่ยวเลย อันนี้ใส่เบอร์ 11 ครับ
โอ้
บักกิโลหนึ่งก็อยู่ครับ อาศัยปลาใหญ่นำ
ปลาน้อยก็ได้ ปลาใหญ่ก็ได้
โอ้ย มันใหญ่แล้วล่ะ ปากมันเถิด โตมือเฮา ปากมัน ปลาค่อมันก็ปากส่ำหัวเนาะ กินได้หมดครับ ปลาไหลแห้งห่วม
บาดนี้ความยาวยักมานี่ เฮาสิเอาจากนี่ลงมาฮอดไส
คือนี่นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เกือบครึ่งละไป เกือบครึ่ง
ครับ
จงว่าจะเสียบดินนำ
เฮาก็สิเสียบดิน
เฮาเฮ็ดสั้นหลาย มันก็สิแมบ ถ้าเฮาเฮ็ดสั้นหลาย แต่ว่าเฮาเฮ็ดเข้ายาวหลาย มันก็สิสั้นจังซี่เด้ เออ ถ้าเฮาเฮ็ดเข้าสั้น มันก็สิแมบลงสิ สิถึงน้ำมันบ่ล่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดเข้ายาวมันก็สิจังซี่
เออ
เอาต้องเอาพอดี
ครับ เสียบหรือยังทีแรกก็ต้องรุ่นพี่เลยเนาะ เฮาเสียบดินลงไปเนาะ
แม่น แล้วแต่ดินแก่นดินหล่ม เออ ถ้าหม่องใดมันดินหล่มมันก็เสียบเข้าลึก ก็ต้องใส่คันเบ็ดยาวๆ
บาดนี้การยักเบ็ดนี่มันมีสูตรบ่บาดนี้
ก็
สูตรแน่นบ่แน่น สูตรปลากินบ่หลุด
สูตรธรรมดา แต่ว่าเบิ่งในคลิปเขาเนาะ เขาก็ยักให้มันเรียบร้อย ยักดีอยู่ สูตรไผสูตรมันละ เอ้า ของเฮาก็เอาสูตรเฮานี่แหละ
อันนี้เบอร์น้อย อันนี้เบอร์ใหญ่ บ่ แม่นบ่ นี่คือเบอร์ส่ำกัน
เบอร์เดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าสายนี่บ่มีขาดครับ
แม่นอยู่ครับ
ใส่ปลาไหลได้
ใส่ เขาเอิ้นสายลีด สายลีด สายลีด สาย PE ที่เอิ้นสาย PE สาย PE ครับ PE ยี่ห้อใดก็พี่น้องก็แล้วแต่มัก
แม่น
เออ ยี่ห้อไผยี่ห้อมัน มักยี่ห้อใดก็ใส่ยี่ห้อนั้นเนาะครับ มันก็มีหลายยี่ห้อ มีหลายชนิดครับ อันนี้ก็ถือว่า อันนี้เบอร์ 6 ถึง
โอ้ย
เห็นไหม เลข 6 นี่คือหยังนี่
แต่ว่าบอกว่า 80 เด้
โอ้ แม่น แต่ว่าก็
80 ปอนด์เด้ แต่ว่า 80 ปอนด์ นี่มันคือ 6
ครับ
จุดศูนย์หยัง
อันนี้แสดงว่า 6 นี่น้อยกว่าเนาะ
60 ปอนด์ตัวนี้
6 6.1 ใส่สายนี่ซุมื้อนี่ สมัยผมเป็นเด็กน้อยจี้ใส่แต่สายอัน ก็อันใส่แต่เสียกไนลอนเนาะ เสียกไนลอน ส่วนตะกี้บ่มีแบบนี้
ไนลอนซุมื้อนี่มันบ่แม่นไนลอนแล้ว มันขาดอยู่
ครับ ความเหนียวความทนบ่คือเก่า
ความเหนียวบ่มีแล้ว มันไนลอนหมด
ยุคตามสมัยมันติ เนี่ย คันเบ็ดก็เอาซ้ำนี่ นี่ครับผม
เอาอยากลองเบิ่งติล่ะบัด
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ลองเบิ่ง ตัดออกก็ได้ครับ ตัด
ยาวซ้ำเลย
เอายาวๆเลย เดี๋ยวมันได้หลายหลังต้น มันบ่เสีย มันก็สิหลายหลังนะ ทั้งหมด เอาตัดเลย
ซื้อนี่ติ เวลาเฮายักอันนี้ เฮาได้ขอดหัวมันบ่พี่
บ่
บ่ได้ขอดเล่นบ่
มันก็บ่ลื่นเลยล่ะ แต่ว่าต้องใช้ไม้ต้องดึงให้มันแน่นๆเลย
เฮาสิเสียบเข้าลายนี่ คือเฮาเสียบเข้าลายนี่ ต้องเสียบเข้าลายหน้าสิเด้เนาะ แม่นบ่
ครับ ครับ เสียบเข้าลายในครับ ผมเบิ่งในคลิปเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็สอดเป็นบ่วง แล้วก็ยักนะ แต่ว่ามันก็ถนัดไผถนัดมันดอกว่า
แม่น
ก็มีหลายคน หลายคลิป
หลายสูตร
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 สูตรผมนี่ ผมก็ว่าบ่หลุดกันละ
ก็บ่เคยเห็นหลุดจักเทื่อดอก มีแต่เสียขาด <laughs> กับคันเบ็ดหัก <laughs> แต่ว่าเสียมันหลุดเนี่ยยากครับผม ยากอยู่ เพราะว่าก็ถือว่าเฮาก็ได้ศึกษามาพอสมควร
แต่กี้ก็วิธีของผมเนาะ ก็สิสอดไปจังซี่เนาะ เดี๋ยวเด้อ เจ้าเฮ็ดคือข่อยบ่ สอดเข้าฮูกลางบ่
ครับ
แต่ว่าผมเห็นเขาสอดขึ้นมาเด้ ซุ่มในนั่น แต่ว่าผมบ่สอดขึ้น ผมเอาสายเดียว
ครับ
ผมเฮ็ดจังซี่เลยนี่ พับคือกัน เรียบคือกัน พันคือกัน พันแล้วก็สอดกลับฮูนี้ครับ มันเป็นบ่วงอยู่แล้วนี่ ครับ ฮูนี้เฮาก็บีบไว้แน่นๆ ดึงเข้ามา
โอ้ ฮูดจังซี่เลย
บ่มีหลุดครับ
รับรองก็เฮ็ดคนละสูตรกับเจ้า
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไผสูตรมัน นะครับ นี่พ่อใหญ่อ้วนก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่าสิคนละสูตรกับพี่บุญมีเรา แต่ว่าก็บ่เคยเห็นปลาหลุดจักเทื่อดอก
บ่มีหลุด ดึงลงไปครับนี่ ดึงแฮง ดึงแฮงแน่น
ดึงแฮงแน่น แฮงแน่น แฮงดึงแฮงเหนียว
แฮงดึงแฮงเข้าหลายกว่าเก่า
ครับ
ตัวนี้คือกันนี่ครับ สำคัญมันนี่ ผมยักบ่ดีนี่ หรือว่ารุ่นหนึ่งมันแข็งเนาะ รุ่นเก่าของผมนะ นี่
มันมือออกกันบ่
มันหลุดไปเลยแล้ว มันเส้นใหญ่ เนี่ย มันใหญ่ มันยัก มันบ่อยู่ ปลาดิ้นน้ำตามแล่นไป เหลือแต่คัน
โอ้ หลุดออกเลย
หลุดออกไปเลย โอ้
เป็นไงก็ถามข่าว ถามข่าวเนี่ย ไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย มันมีหม่องใส่เบ็ดคืออย่างทางเฮาบ่พี่
บ่ บ่ บ่
บ่มีเห็นบ่
บ่ได้หัวซาหาอยู่หากิน
ครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องเร่งรีบในการทำงานเนาะ
เอาไปทำงานรับจ้างเขาเนาะ ไปใส่เบ็ดใส่ก้างก็บ่ได้ละ มันบ่แม่นบ้านเฮา
อันนี้บ้านนี้เฮาต้องจังซี่ล่ะ เฮาเกี่ยวๆ เลยนี่บัดนี้หัวมัน
ยักเลยครับ ยักเป็นบั้นนั่นแหละ ยัก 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 ไปสุดท้ายก็จังยักทบเอา เออ นั่นละ ยักไปเรื่อย หลายๆ ทบ เออ นั่นละ ยักไปจักแปดทบ เก้าทบ ก็แล้วแต่ละ ดึงเขาแน่น ตัวนี้ดึงเขาแน่นสิหลุด
เพิ่นว่าเก้าดี 10 ดีนะพี่เนาะ
แม่น เอามัน
เก้าดี 10 ดีเด้ ไปอ้วนก็ คนเฮาหากิน การหากินของแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่เนาะ
แม่น
คือได้ยินข่าวว่าใส่ปลาไหลมันแท้แม่นอีหลีติ
อ๋อ นี่ก็สิไปใส่ปลาไหลพร้อมนะ
โอ้ บ้านไปใส่ปลาไหลเนี่ย เฮาไปใส่นำฮูมันเลยแม่นบ่ คือจั่งใด
ก็ได้ ใส่
คือแล้วแต่โอกาส
ใส่ฮูก็ได้ ใส่ปล่อยก็ได้ ได้ซุแนว ขอแต่ว่ามีปลาไหล
บ่พลาดแท้
บ่พลาด คันมี คันบ่มีใส่จั่งใดก็บ่ได้เลย ฮูก็บ่ได้ ว่าเขาใส่ไปกินหมดแล้วฮูมัน
คนหากินหมานก็สิหมานอยู่เด้เนาะ โอ้ย ผมเฮ็ดมันสิอยู่บ่ล่ะพี่
ดึงเข้าแน่น
ๆ ดึงจนเจ็บมือหมดแล้วนี่
เจ็บมือแล้ว บ่มีหลุด กะว่าเจ้าของว่ามันบ่หลุดก็บ่หลุดเท่านั้น
บัดสุดท้ายเฮาต้องเฮ็ดเลย เฮ็ดให้มันอยู่
เฮ็ดจังซี่นะ ปกติเฮาเฮ็ดจังซี่แม่นบ่
ครับ
บาดเฮาพับมาอีก ให้มันเป็นสองชั้น
โอ้ ให้มันเป็นตัวขะเบ็ด
แม่น
โอ้
ทีแรกเฮาชั้นเดียวแม่นบ่
เออ โอเค โอเค
บาดนี้เฮาก็ตัดเลยแหล้ว
สองชั้นสามชั้นก็เรื่องเจ้าละติ
แม่น เอาชั้นเดียวมันอาจสิหลุดได้
นี่เรามันก็ไปมาก็สิมือออกเลยเนาะ
นั่นล่ะ เฮาต้องเฮ็ดพับเป็นสองชั้น
โอ้ นั่นแหละเนาะ
เนี่ย ผมได้สามหลังแล้วเด้ เจ้าได้จักหลังไป
ว่าแต่ <laughs> โอ้ย ตาบ่ดีเลยอันนี้ ข้าเบิ่งแต่โทรศัพท์หลายก็ตาบ่ดีครับพี่น้องครับ ผู้ใด พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีวิธี เฮาเบิ่งโทรศัพท์โดน แก้ตาฟาง ผู้ใดมีก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปก็ได้นะครับเด้อ ใต้คลิปคอมเมนต์มาให้แหน่ วิธี บาดในส่วนมันนี่เฮาจ่งไว้หลายบ่ได้ มันปลายมันนี่
โอ้ย บ่หาแต่จ่งหลายดอก
แม่นบ่
ครับ ตัดเลย
จักเส้นก็พอแม่นบ่
บ่เอาพอเส้นก็ได้ ตัดแปะจับก็ได้
ดึงแน่นๆ ก่อน มันจะมือออกให้หน้าอายเพิ่นเด้อ
ลางคนก็จ่งไว้เด้
แม่น ให้จ่งไว้หลายเติบอยู่เด้
เนี่ย เฮาก็อยากเก็บมือเฮาก็จังซี่ ย้านมันบาดมือเฮา
โอ้ มีเคล็ดลับแต่ละคน
ใส่ไม้ตัว
นี่คันแรกของพ่อใหญ่อ้วนเนี่ยครับ
บอกว่ามันมันๆ เนี่ยไหม
มันมันมัน
เออ ต้องบอกว่านำมันมันๆ พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เด้อ
เบ็ดรุ่นนี้บ่กิโลก็บ่หัก
แม่นบ่
แม่น
บั้งแรกข่อยมาแล้ว คันแรกของข่อยมาแล้ว นี่แหละพี่น้องครับ วิถีชีวิตของ บ่ว่าสิเป็นภาคใดเนาะพี่เนาะ มันก็มีใน เพิ่นตามโบราณเพิ่นว่าล่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวเนาะครับเนาะ ซั่นเฮาบ่ขี้คร้าน บ่ มันก็มีวิธีเอาตัวรอดของแต่ละคน การเอาตัวรอดในความเป็นอยู่ ผู้ลางคนก็ตื่นขึ้นมาก็จ่มว่าซั่น ว่าเจ้าของบ่มีอยู่มีกินจั่งซั่นจั่งซี้ เฮาก็ต้อง ก่อนอื่นเฮาก็ต้องเจ้าของก่อน ซ่อยเหลือเจ้าของก่อน ก่อนสิให้ผู้อื่นมาซ่อยเฮา เฮาก็ต้องซ่อยเจ้าของก่อน ซ่อยเหลือเจ้าของก่อนครับผม ซ่อยเหลือตัวเองให้มันได้ก่อน ก่อนที่เฮาสิไปให้ผู้อื่น เฮาอย่าไปท้อครับ คืออย่างพี่บุญมีลาวนี่ล่ะ ลาวเฮ็ดงานเป็นผู้จัดการมาเด้ครับผม อยู่กรุงเทพฯ ผู้จัดการโรงงานบ่ได้เงินเดือนหลายเติบ ถึงมื้อหนึ่งมันบีบรัดมานะพี่เนาะ เขาอยู่บ่ได้ เขาก็จำเป็น เฮาก็ต้องกลับมาภูมิลำเนา มีไฮ่มีนา มีปูมีปลา หาปูหาปลากินไปตามประสาของชาวไร่ชาวนาเฮาครับ ซั่นเฮาบ่ค้าน คือยังว่าหั่นน่ะ ได้นั่งเว้ากับคุณแม่หลอด ลาวก็ว่าอยู่ เงินนี่มันอยู่ไส เงินคือหายากแท้ เพิ่นว่า แม่หลอดลาวเลยว่าเงินไปอยู่นำคนขยัน ลาวว่า เว้าแล้วก็แม่นความเพิ่นอีหลีตั๊ว เงินไปอยู่นำคนขยัน ถึงบ่รวยก็บ่อึดกินครับ ถึงบ่รวยบ่ได้หางบ่มี ผู้บางคนนี่เพิ่นเทิงขยันเทิงสลาด ผู้ลางคนเพิ่นก็หากิน เพิ่นก็มีเงินเป็นหลายครับผม มีเงินร้อยล้านพันล้าน มาช่วยเหลือสังคมก็หลายครับผม ผู้เฮาบ่ได้เก่งคือเพิ่น เฮาก็เอาตัวรอด เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ใหญ่ก็ถือว่าก็เป็นดีแล้วล่ะครับผม ถือว่าเฮาเอาชีวิตเฮาให้มันรอดไป บ่ได้ไปพึ่งพา บ่ได้ไปอาศัยผู้อื่น เอาครอบครัวเจ้าของมันรอดก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ชีวิตหนึ่ง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า คันมีหลายก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ทำบุญทำทานตามศาสนาพุทธ พ่อแม่เพิ่นสอนมาว่าจั่งซี้ พ่อแม่เพิ่นสอนเฮามาว่าจั่งซี้ เฮาก็ว่านำเพิ่น ทำบุญเฮ็ดทาน เหลืออยู่เหลือกินก็ทำบุญทำทาน เพียไปไว้ เพิ่นว่าทานไว้บ่ได้ไปไสเด้ ขึ้นมาหาเจ้าของเก่า ศาสนาพุทธเพิ่นพาเฮาว่า เฮาก็ว่านำเพิ่นครับ ห่วย มื้อแลงเฮาก็ลองเบิ่งสิเป็นจั่งพี่
เป็นมื้อแลงแล้วลอง
เนาะ มื้อแลงมันเป็นลองเบิ่ง เพราะว่าไปท่องคาถาแล้วนะ คาถามารไปท่อง <laughs> ไปท่องคาถามารกันเลยเนี่ย บ่มีพลาดเลยเนี่ย
คาถาอันไหน คาถาหมากินก้างติ
<laughs> คาถาหมากินก้าง เอิ้นหมา เอิ้นหมามาถ่ากินก้างแล้ว
มันมีหมาตัวหนึ่งอยู่หั่น โอ้ ตาฮักอยู่ หมาขาวตัวหนึ่ง โอ้ เฝ้าอยู่หั่น
หม่องเจ้าสิไปนี่
แม่น โอ้ สำนักนั่นตัว
ติ
เดี๋ยวแนวกินไปฝากมันอยู่แล้ว บอกมันอยู่แล้ว
ติ โอ้ มันก็สิคล้องทางเจ้าเด้ เจ้า
ว้าย บ่ว่าแล้ว มันก็สิถ่าอยู่
นี่บุญมีมาหากูบ่น้อ เว้ากูแล้ว ลาวฟังคนภาษาคนออกอยู่เด้อ หมาก็ได้ แต่ว่าลาวเว้าเฮาบ่ได้ซื่อเด้
ลองบอกได้ คันเอิ้นเส เอิ้นแอะ เอิ้นหยัง มันฮู้จักหมดเด้
ครับ ตั้งชื่อว่าบักดำ บักด่าง บักหยังนี่ก็ ผู้ลางคนเห็นสิเด้พี่ เฮียนข้างกัน ซังกัน เอาหมามาเลี้ยง เอาหมาเลี้ยง เฮียนติดกัน เฮียนติดกัน ซังกัน อันนี้ก็มีเห็นหลายอยู่เด้ นี่ก็ได้เนาะ เออ เฮียนนี่สิตั้งชื่อว่าบักดำ บักด่าง บักเดิง ไปตั้งชื่อคือยังเฮียนข้าง
เออ นั่นแหละ
อันนี้ก็เห็นหลายคือกันครับผม อันนี้ก็เห็นหลาย อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้ยินพ่อใหญ่อ้วนกับพ่อใหญ่บุญมีเว้าเลย อย่าไปเฮ็ดเด้อ
เกลียดให้เขาเลย ตั้งชื่อหมาไปชื่อเขา
บ่เคยเลี้ยงหมาจักเทื่อเด้ บ่เคยเลี้ยงหมา เครียดให้เขา เอาหมามาเลี้ยง ตั้งชื่อ โอ้ย แบบนี้ก็เห็นครับ เห็นหลายอยู่ บ่ต้องเฮ็ดครับ ฮักกันครับ บ่ต้องซังกันครับ เกิดมาชาติเดียวครับ อยู่นำกันบ่เกิน 100 ปีครับ ที่ยังไผอ้วน
เคียงตรงฮักกันสามัคคีกันตั๊ว
สามัคคีกัน
มีหยังก็สู่กันกินตั๊ว
ครับ ฮักกันไว้ ฮักกันดีกว่าซังกัน
พอได้ปลาไปก็เอิ้นเพิ่นมากินนำ
แม่นครับ เพิ่นว่าการหาปูหาปลา เพิ่นพ่อแม่เพิ่นสอนเนาะ หาหยังก็อย่าล่ะ หาอยู่หากินมา เพิ่นว่าเอาไว้จั่งใด มันเฮ็ดวิธีใดจั่งสิได้กินโดน
นั่นเห็นบ่ มันก็มีวิธีอยู่เด้ล่ะ
เพิ่นก็เลยว่า บัดเฮานี่เป็นคนรุ่นใหม่ว่า ห้วย ก็แช่ตู้เย็นไว้ตั๊ว เพิ่นว่าบ่แม่น <laughs> ว่าบ่แม่น เพิ่นว่าคันอยากได้ปูได้ปลาได้นั่นได้นี่มานั่น วิธีใดคือเอาไปฝากพี่ฝากน้อง
เออ แม่น
เนาะพี่เนาะ
แม่น แม่น
ฝากพี่ฝากน้อง ฝากไว้ เพิ่นฝากไว้แล้ว เพิ่นได้มา เพิ่นก็สิมาสู่เฮากินเด้บัด
แม่น
ครับ เพราะว่า
กินหมดบ่เป็นเพิ่นว่า
หมดบ่เป็นครับ
แล้วก็บ่เน่านำเด้
บ่ บ่ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ตู้เย็นเด้
ครับ บ่ได้ใส่ตู้เย็น ลางเทื่อใส่ตู้เย็นไว้ลืมคาว
กินหมดก็บ่หมด มันเป็นจั่งใด ครับ กินหมดคือบ่หมดเนาะ
ครับ กินหมดคือบ่หมดนี่แหละครับ คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฮักกันไว้ครับ ฮักกันไว้ ฮักกัน แพงกัน เฮียนใกล้เฮียนหยังก็หนักนิดเบาหน่อย อภัยให้กันครับผม อยู่นำกันได้บ่เกิน 100 ปีดอก อย่าอยากไปได้ของกัน กรณีแบบหนึ่งก็มีอีกพี่ ฮั้วติดกัน ฮั้วติดกัน มีแต่หยับเอาดินกันก็มี <laughs> กรณีพิพาทแบบนี้
สิได้สอนเด็กน้อยอยู่เด้ว่า เออ การไปใส่เบ็ดนี่เนาะ
ครับ
สิบอกมันว่านั่น คันเห็นปลากินเบ็ดนี่ เจ้าของบ่ได้ใส่นี่ หรือว่าเจ้าของผู้ใส่นี่ หมู่มาลักเอานี่ เจ้าของสิเป็นจั่งใด
เออ
กินตามตามตามนี่นี่ หมู่บอกมันมาเอาปลาไปจ่อย
เอาของหมู่
แทนที่ มันเอาของเฮานี่แหล้ว แต่เฮาใส่ไว้นี่
ครับ
เฮาสิมีความรู้สึกว่าจั่งใด เออ แม่นบ่
ครับ บ่ดีเด้แบบนี้เนาะ
ว้าย
บ่ดีเด้ บ่ดี บ่ดี
ก็เลยว่าให้คิดเบิ่งใจเขาใจเราเนาะ จั่งเฮาไปใส่เฮาก็อยากได้
บ่อยากได้แหละเนาะ
อันนี้ก็คืออยากเตือนว่าเฮาไปใส่เบ็ด เฮาเห็นปลากินเบ็ดผู้อื่น บ่แม่นเบ็ดเฮาก็อย่าไปเอา
ครับ แม่นครับ แม่น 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 แม่นอีหลีอันนี้
เขาก็อยากได้คือกัน เขาไปใส่แม่นบ่
แม่นครับ
เฮาเห็นปลากินเบ็ดเขาโตบักใหญ่ เจ้าของแล่นใส่ก่อน <laughs> ปลากินเบ็ดหมู่อะไปใส่นำกัน
เออ
ลากเอาของหมู่ซั่นแหละ เออ อันนี้แหละก็มันก็บ่ดี
บาดนี้มันส่งเงียนไว้ก็มีเด้พี่ เขาเอาเหยื่อเขียดบ่หมู่เขานั่น
เออ
บักนี่เพิ่นเอาเหยื่ออันอื่นบัดนี้ <laughs> เขาเหยื่อ ไอ้นี่เอาเหยื่ออันอื่น ไปยามเบ็ดเขาแล้ว ไปเอาปลาเขาแล้ว เอาเหยื่อเจ้าของเสียบแทนเขาไหม
เออ เขาเลยจับ
เขาเลยจับได้ เขาเลยจับได้
เอ้า บ่ได้ใส่เหยื่อขี้กระเดียนว่าติ
แม่น นั่นแหละ เสี่ยงสนเห็นเงียนคาว่า คำโบราณมันว่า
แทนที่เฮ็ดปลามันหลุดไปเลย
เออ นี่แม่น
ยังมีเหยื่อมาเสียบแทน
มีเหยื่อเสียบ นั่นแหละ บางเทื่อก็ได้ ว่าสิทำ
แต่อันนี้ผมก็สิแง่อยู่เด้อ แง่คิดเราเนาะ
ครับ
เกิดหมู่มายามง่าย เกิดปลามากินแทนจังซี่นะ ความคิดของเราแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ ก็สิคิดสวนกระแสกับเฮาแม่นบ่ อันนี้ก็ อันนี้เป็นไปได้บ่
ข้อยเอาของเจ้าแล้ว ข้อยเสียบเหยื่อแทนนี่ ถ้าปลามากินอีก
ถ้าปลามากินอีก เจ้าก็สิได้ปลาจังซี่นะ
เจ้าก็ได้ปลา เราก็หวังดีเด้ เราก็หวังดีกับหมู่เรา แต่ว่าหมู่มายามไวโพดบัดนี้
เออ บัดบ่พอกินก็เดียว
นั่นแหละ
โอ้ อันนี้เป็นมุกก็ซื่อดอกครับ มุก
มุกครับ มุก
มุกตลก
ครับ เฮฮากันครับ
ขำๆ จักหน่อยพอบ่ง่วงนอนเนาะ
แต่มันมีหมอแคนมาเป่ายันๆ อยู่ทางข้างนี่แฮงสิม่วนเนาะ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่เนาะ หัดเป่าอยู่ได้แคนก็ได้
เอาไอ้หลอดไปทางไหนมื้อนี้
โอ้ นายหลอด นายหลอดก็อยู่หั่นละ ซั่นโทรหามาโลดนี่
โทรหาโลด
โอ้ เดี๋ยวพาแกไปใส่เบ็ดบ่
คันแม่น คันแม่น
มื้ออื่นเอาไปนำ ก็สิช่วงจาก เขาสิเล่นจากช่วงบ่าย 3 เด้อ ฮอด
ครับ
ไปวันแฮปปลาลาบไปจุด
ฮอด 4 โมงแลง
ครับพ่อ
โอ้ ฮอด 5 โมง
ปลาลาบไป
ปลานิลติ
ฮะ
ปลานิลติ
เออ
โอ้ ครับผม
ปลาเขาหลายหลายสูง มันถือกินฝนตกอยู่มันเด้ มันห่าวเนี่ย
ครับ
โอ้ มื้อวานนี่ปลาออก น้ำมันล้นพอง ทางบ้านนาเพียงเขา เขาโทรมาว่ามาเอาปลานั่นซั่น ปลานิลมีแต่ตัวละกิโล มันออกสาเขา ผู้ใดว่าน้ำมันเข้า
แม่นละ
เขาเลยว่าไปในเปียงก็ชวนหมู่ บ่มีหมู่ไปก็เลยบ่ได้ไป
ว่านกัน
ทางบ้านนาเพียงนะ แสดงว่าน้ำมันตาดออกจากฝั่งคลองนะ
แม่นครับ
มันสิเข้าสาเขาก็สิแตกออกมาแล้วปลานิลบาดนี้
แม่นครับ โอ้ย
แล่นนำถนนเลยเขาว่าเอาแหตึกเอาเลย
เฮาสร้างบ่ว่างเนาะ
ว้า จังว่าแหก็บ่ทันเตรียมแหอยู่ เอามาเด้อครับ
มาครับ มา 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 พี่ตีหวัดดีครับ พี่ตีหวัดดีครับ มา มา
มาเบิ่งดูดิ มันเป็นตะหมานบ่
ครับ มา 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 มานั่งโสเหล่กันนี่ โสเหล่กันเลี้ยง บ่เป็นหยังครับ มาครับ มาเชิญมานั่งพี่นำกันพี่
ปลาฟังฟ้องอยู่นู่น
ครับ
ปลาฟ้องมันขึ้นดิ
แม่นแม่น เพิ่นว่าเลี้ยง
โอ้ย น้ำหลายขึ้น
เขามาขายไหม
ปลาหลายขึ้น
มายักเบ็ดได้เลยครับ เจ้าหมานก็พวกผม
ลองมายักเบ็ดก็ยังบ่ค่อยด้วย จะเฮ็ดเป็นบ่
ที่
เออ
เคยใส่ เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่เบ็ดน่ะ
เกิดไปอยู่ทะเลเจ้าอยากเห็นปลาหื้อหลาย เจ้าอยากยักเบ็ดใส่ปลาหื้อมันดิ
ปลาหลาย ปลาหลาย
แต่ว่า
มันอันนี้นี่ มื้อนี้มาเล่นนำพี่บุญมี ลาวเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ลาวเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ก็เลยเฮ็ดงานบริษัทบัดนี้ บริษัทเลยยุบ เพิ่นก็เลยขึ้นมา มาขึ้นมาบ้าน ก็เลยว่าอยากไปหาใส่เบ็ดใส่ก้าง เคยไปอยู่กรุงเทพฯมาหลายปี บ่ได้
ไปกินป่นปลาค่อแม่ก็เลย
กินป่นปลาค่อ ไม่ได้ซื้อกิน ครับ นั่นล่ะ นี่ล่ะจังว่าบอกอันพี่น้องเขาเบิ่งอยู่ว่า นี่ ครับ ยักเบ็ดใส่เบ็ดนี่แหละครับ
เอา เฮ็ด เฮ็ด
ครับผมครับ
ไปรีดผ้า ไปพับผ้ากัน
ครับ
งานกัน
ต่างคนก็ต่างอาชีพ ต่างคนต่างอาชีพครับผม เอา มันๆ ครับ มันๆ ผู้ใดก็ได้ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม
ไป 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 พี่ พี่ ไป ไป เดี๋ยวเขามาเอาค่าไป
พุ้นละสวยๆ พุ้นละเพิ่นจังสิมา
กะว่าล้างแล้วพุ่นล่ะ แล้วจังสิมา
เอา จังซั่นก็สิเฮ็ดยักเบ็ดไปต่อเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม แล้วก็มื้อแลงซั่นได้ไปใส่เบ็ด แล้วสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า
สิหมานบ่หมาน
พ่อใหญ่บุญมีนี่ อ้ายบุญมีเราสิหมานส่ำใดครับผม เอา สวัสดีพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ